กลับมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยครับผม สำหรับพี่น้องชาวเกษตรกันทุกท่านครับผม ก็สวัสดีทุกท่านนะฮะ ต้อนรับกันอีกเช่นเคย กับช่องเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์นะฮะ วันนี้ก็ ผ่านมาที่ อู่ พ่อบุญเฉลิม ครับ ตอนนี้คุณพ่อแกก็อายุก็เยอะแล้วนะครับ แต่ว่าแกก็ยัง ทำรถอีแต๋น ไว้ให้พี่น้อง ได้ นำไปใช้กันนะครับ ก็ในเขตแถวแถวบุรีรัมย์นี่ก็ เป็นอู่หนึ่งที่ ยังทำอีแต๋นขายนะ ก็มีอยู่ สองรุ่นนะ สองรุ่นนะครับ สองรุ่น นะครับ ก็อีแต๋นแต่ละคันนะครับผม ก็จะมีรุ่นมินินะครับผม มินิใช้คัสซีของ รถมาสด้านะครับผม แฟมิลี่นะครับ ก็ทำเป็นเล็กๆ ขนาดก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับผม ก็นี่ ตัวนี้ก็ กว้างอยู่ เมตร 40 นะครับ ยาว 2 เมตร 65 นะครับ กระบะปืนยาวนะครับ ใส่เครื่องยนต์ก็เครื่องยนต์ คูโบต้า ยันมาอะไรได้หมดเลยนะครับผม เครื่องยนต์สูบเดียวนะครับ มีหลังคา มาพร้อมนะครับผม หลังคานี่ก็สามารถ จัดวางสินค้าได้นะ ครับ กระทะก็อยู่ขอบ 13 นะครับ โครงสร้างของเขาก็เป็นพื้นเหล็กนะฮะ พื้นเหล็ก พื้นเรียบนะครับ ก็เข้าไร่เข้าสวนนะครับผม ขน หญ้าขนฟางให้วัวให้ควายนะครับผม ตัวนี้ก็เหมาะมากเลย น้ำหนักก็รับได้อยู่ประมาณ 1,500 กิโลนะครับผม หรือว่า 1 ตัน 500 นะครับผม นะ รุ่นเล็กนะครับ ราคาก็โครงเปล่าเนี่ยก็อยู่ประมาณ 58,000 นะครับ 58,000 นะ สี่เกียร์เดินหน้าครับผม รวมเกียร์ถอยก็เป็นห้าเกียร์นะครับ ก็พื้นที่นั่งก็กว้างขวางเลยนะครับ มีชั้นวางเครื่องไม้เครื่องมือให้ด้วยนะครับผม แล้วก็ ติดตั้งพวกไฟนะครับ ไฟหน้าไฟท้ายไฟเลี้ยวต่างๆ นี่ติดตั้งให้เดินให้นะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ 58,000 บาทนะครับ เอา บางคนก็บอกว่าอยากจะได้ใหญ่กว่านี้นะครับผม น้ำหนักก็ 2 ตัน 3 ตันได้นะครับผม ก็ต้องมาตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหญ่ รุ่นใหญ่ก็เป็นคัสซีของรถยนต์นะ ยนต์ยุค 90 นะ ไมตี้ นิสสัน มิตซูนะครับ ก็ นำคัสซีมานะเช็คสภาพเรียบร้อยนะครับ มาทำเป็นรุ่นใหญ่ รุ่นใหญ่นี่ก็ บรรทุกได้เยอะนะครับ รุ่นใหญ่ก็จะเปิดฝาได้ครับผมฝาท้ายฝาข้างนี่เปิดได้เลยนะครับ มีหลังคามาด้วยนะ หลังคามาให้นะครับ ใส่เครื่องยนต์เหมือนกันเครื่องยนต์คูโบต้ายันมาอะไรได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้ก็5เกียร์นะครับ5เกียร์เลยเดี๋ยวนะก็ ทำที่นั่งทำชุด ปิด นะมีกล่องวางเครื่องมือมีมาให้นะครับ เดี๋ยวเราจะดู ความกว้างนะครับ
กว้าง1.65 เมตร
เมตร 65นะเมตร 65
ยาวรวมที่ น่าจะ3 เมตรกว่าเลย
ยาวจากท้ายมาหากระบะดูกระบะครับ ความยาวของกระบะนะครับ
ถ้ายาวเฉพาะที่ขนของยาว2 เมตร 75
2 เมตร 75ครับกระบะบรรทุกแต่ถ้ายาวมาถึง
ถ้ารวมที่นั่งก็ 3 เมตร
รวมที่นั่ง
20
รวมที่นั่ง3 เมตร 20นะครับผมถ้ารวมมาถึงนี้ก็ประมาณ4 เมตรกว่า
ใส่รถความยาวรถทั้งคันได้ประมาณ4 เมตรเมตรหน่อยๆ
4 เมตรทั้งคันก็ประมาณ4 เมตรนะครับ นะครับช่วงล่างนี่ก็โอเคครับผมนี่ เหล็กอย่างดีนะเหล็กอย่างดีครับผม
นี่เป็นไทเกอร์
คัสซีไทเกอร์
เกียร์ไทเกอร์
เกียร์ก็ไทเกอร์หมดเลยอ๋อ สวยนะครับสวย ตอนนี้มีอยู่2สีนะครับผมคันใหญ่นะครับ คันใหญ่มี2สีครับผมราคาก็อยู่ประมาณ 68,000นะครับผม 68,000นะครับไม่รวมเครื่องคัสซีเดินไฟอะไรให้เรียบร้อยนะครับผม เดินรวมไฟให้นะครับก็ใคร มองกันอยู่นะ ก็โทรมาสอบถามก็ได้ครับผมหรือว่าจะอยากได้แตนมือสองก็มีนะครับ มือสองก็ราคาก็อยู่ประมาณ40,000 กว่าบาทนะครับนะ ก็ ใครอยากได้ของใหม่ก็ มาจัดเลยนะแบบนี้เลยนะครับ นี่อีกสีหนึ่งฮะอีกสีหนึ่งสีส้มๆนะครับ ส้มๆก็ทรงเหมือนกันนะครับผมทรงเหมือนกันนะครับ นะ หรือจะสั่งสีได้ครับผมสั่งต่อใหม่ก็ได้นะครับอยากได้สีไหนก็สั่งมาครับผม ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับผมสวัสดีครับ สนใจยังไงก็ โทรมาสอบถามก็ได้ครับผม